ทำ
บูจะกินอันนี้
ทำอะไรคะ
ทำไข่
ทำไข่อะไรคะ
ทำไข่ ทำไข่แตก
ฮะ
ทำไข่นะ
ทำไข่เจียวเหรอคะ โอเค
ค่ะ
พ่อบอง ทำอะไรคะ
ทำไข่ค่ะ
ไข่อะไรคะ
ไข่ ไข่เจียว
ไข่อะไร โอเค
โอ้พอแล้วค่ะ
โอเคเอาเลยค่ะ
นี่ก็เอ้ย
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร อันนี้เรียกว่าอะไร ตาอะไร
ตา
ฮะ
ตาอะไร
ตาหลิว
ตาหลิว
อืม
อะไร
อย่าพึ่งค่ะ อืมรอก่อน
อะไรเนี่ย เอามาแบบนี้ใช่ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปนึง รอ รอไข่ก่อน อ่า เอาออกก่อน อ่า เอาปิดแก๊สก่อนค่ะ โอเค เก่งมาก เอาถือจานนะคะ เราเอามือนะคะ เรามาจะเอาออกมาแล้วนะคะ
ครับ ว้าย
โอเค อย่าเพิ่งหลงร้อน โอเค วันนี้มันทำอะไรคะ
ไม่แต่เกินจริง
ตอนสุ่มอะไรคะ
ชื่อหมูเด้ง
โอเค เริ่มแกะกันเลยเนาะ
เอ๊ะ นั่นเนี่ยแต่ยากหรือเปล่า
แกะได้ไหมคะ
ก็กลมดูหมูเด้ง
อืม
กลมดู มามามูกลมดู เด้ง
ไหน เอาออกสิ เอาเอาขึ้นมาสิ อืมเอาเออเอาออกมา
โอ
ว้า
้
วอะไรอ่ะ มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
มาจำชื่อได้เปล่า
อัน อันนี้คืออะไรอย่าพึ่ง นี่คืออะไร
มา
รถ
มามาเจ้ายำกุ้ง
ขนม โอ้โหมาม่าต้องยังกุ้ง
นี่เขาเลย มัม แต่ปุ๊บปุ๊บค่ะปุ๊
กระดาษทิชชู่
บ
โอ้โห อันนี้คืออะไรคะ
ปืนอันนี้เป็นปืนของปืนของตำรวจ
ปืน โอ้โห
ตำรวจ
เออมีอีกไหม หมดหรือยัง
ไม่แย่
โอ้โหมีอะไรบ้าง
มีรถ รถติด โดยำกุ้งคิดชื่อ ของตำรวจ
ปืน
พึ่งของตำรวจ
โอ้โหซื้อกล่องสุ่มหมูเด้งแต่ไม่มีหมูเด้งนะครับ
มาดูครับ
<laughs>
ครับครับ